หนึ่งสอง
ผมเป็นคนเชียงรายโดยกำเนิดครับ ณ ปัจจุบันนี้กลายไปเป็นคนบุรีรัมย์ 100%แล้วครับเพราะย้ายสำมะโนครัวไปแล้วครับ เชียร์บุรีรัมย์มา 8 ปีแล้วครับ 8 ปีเดินทางไปเชียร์เกือบทุกสนาม ล่าสุดนี่ก็เพิ่ง ขับรถมาจาก ชลบุรีครับ เพิ่งมาถึงครับ วันนี้เราจะชนะอย่างเดียวครับ เพื่อเข้ารอบต่อไปครับ
คนลำปางครับตามไปเชียร์เมื่อมีโอกาสครับแต่ว่าถ้าทางทีวีเนี่ย ผมชมทุกนัดครับก็วันนี้เป็นบอลน็อกเอาท์นะครับเราประมาทไม่ได้ ครับ ถ้วยนี้เราก็จะเป็นแชมป์ดังนั้นก็ต้องชนะครับ
วันนี้มาเชียร์บุรีรัมย์เลยครับ มาทั้งใจเลยครับผม
กะแล้วก็เคยไปช้างอารีนาก่อน
เคยไปครับ เคยไปอยู่สองสามรอบครับผม
อ๋อสามรอบเจอกันเลยเนาะ
ครับ ไม่ได้เจอเพราะอะไรเจอแต่ลุงเนครับ แล้วก็นักเตะในปีนั้นๆนะครับผมเป็นคนละปูนครับ แล้วก็ ชอบบุรีรัมย์เนาะชอบมาตั้งแต่ เมินแล้วครับตั้งแต่ปี 2015 ละก็เลยว่าติดตามมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ปี 2015 ถึงปัจจุบันแล้วก็มีโอกาสนะครับว่าบุรีรัมย์มาเชียงใหม่ก็เลยแบบหาโอกาสหาตารางเฮียนเฮือนว่างก็เลยรีบมาหานักเตะรีบมาเชียร์บุรีรัมย์ครับ
อ๋อยังเรียนหนังสืออยู่
ครับผมยังเรียนหนังสืออยู่ครับ
ที่ไหนเจ้า
ตอนนี้เรียนอยู่มอแม่โจ้ครับผม
อยากบอกอะไรอย่างนักฟุตบอล
ก็ เวลาแพ้ครับก็อยากคือนักเตะฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเก่าไวๆนะครับ คอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นกำลังเชียร์ให้กับนักเตะทุกคนครับ
ผมเป็นคนบุรีรัมย์นะครับ ก็นั่งเครื่องมาจากบุรีรัมย์เมื่อวานนี้ครับ แล้วก็ มาพักที่นี่ 3 วัน 2 คืนครับ ก็มาถึงก็เช่ารถมอเตอร์ไซค์เพื่อมาดูบอลแมตช์นี้โดยเฉพาะเลยครับ ก็ ทีมตอนนี้ถึงว่าจะแพ้จะชนะก็ช่างนะครับ แต่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจ แล้วก็ การเริ่มต้นใหม่ในแมตช์ต่อไปครับ เชื่อว่าวันนี้จะผ่านบอลน็อกเอาท์บอลถ้วยไปได้ แล้วก็เปิดเส้นทางสู่แชมป์ได้ครับผม อยากให้นักเตะทุกคนสู้ๆนะครับ อยากให้เตะทุกคนเล่นเต็มที่แล้วก็ นึกถึงกำลังใจของแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์ครับผม เท่านั้นก็เต็มที่ก็เพียงพอแล้วครับ
เป็นคนยโสค่ะ แต่ว่ามาเรียนที่นี่ค่ะ
เป็นคนบุรีรัมย์ครับ มาเรียนที่เชียงใหม่ครับ ไม่ได้ดูที่บุรีรัมย์นานแล้วครับ แล้วก็ถือโอกาสที่บุรีรัมย์มาเตะที่เชียงใหม่ครับ แล้วอยู่ใกล้มอด้วยครับ ก็เลยเดินทางมาครับ ขอให้นักฟุตบอลสู้เต็มที่ครับ เพื่อเข้ารอบต่อไปครับ
ค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกแมตช์ค่ะ
คนแปะครับ
คนแปะเหมือนกันเจ้า
เจียมานานแล้วครับ ประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ ผมเรียนอยู่เจียงใหม่นะครับ แล้วก็มีโอกาสบุรีรัมย์มาเตะก็ได้มาพอครับ รอบนี้เป็นรอบน็อกเอาท์นะครับ ก็คือขอให้ นักบอลสู้ๆครับ
ชอบครับผมสไตล์การเล่นนะครับ เปิ้นเล่นม่วนดีทีมเวิร์กก็ดีครับ ยินดีต้อนรับครับผม นักบอลครับกองเชียร์บุรีรัมย์ครับ ยินดีจัดนะครับที่ได้ปะได้เจอครับผม
จากร้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเชียงใหม่นะคะ วันนี้มีโอกาสค่ะมา ขายสินค้าสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ สถานที่ตั้งนะคะ ถ้าเกิดทุกคนจะมาที่ร้านนะคะ อยู่ตรงบริเวณสี่แยกโรงแรมเชียงใหม่ภูคำนะคะ มุ่งหน้าไปสู่หน้ามช.ค่ะ แต่ว่าเลยสี่แยกมาประมาณ 500 เมตรค่ะ ยังไงลองแวะมาชมนะคะ สินค้าของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้แฟนบอลจากขอนแก่น FC นะคะ ช่วยเชียร์ขอนแก่น FC ด้วยนะคะ
Okay.
มาจากที่ไหนเจ้า
บุรีรัมย์เจ้า
แล้วคือจะได้เอานั่งรถมาจัดไก่เนี่ยมาเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเจ้า
เพราะรักเจ้า ก็จะเอาแชมป์ค่ะ แชมป์เด่นของกูค่ะ
ฮักเจ้าฮักทีมนี้ ขนาดเลยเจ้า
เอามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มาเชียงใหม่คิดเตือแล้วเจ้า ตามเลยนะตามเลยนะ
เลย
ตามสินะ
อุ้ยนับ หลายครั้งแล้วเจ้า จะจำไม่เคยได้เจ้า
อ๋อเคยมาเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดตั้งแต่กี่ปีมาแล้ว
ตั้งแต่ FC เลยเจ้า จนปัจจุบันน่ะจะเป็น10ได้ละเจ้า
10 ปีแล้วเนาะ
จ้า
เจ้าอู้กับเจ้า เจ้า เนี่ยจะถ่ายรูปเนี่ยซอกกาวมากเลยคือเปิดเมื่อไหร่ก็ถ่ายไม่ได้สักทีเนี่ย
อ่ะหนึ่งสอง นี่วานเฮย
เอาเยอะค่ะแม่เนาะ
วานเฮย วานเฮยรอแล้วอ่ะหนึ่งสองสาม
วันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะชนะเกาะ
ชนะเจ้า
เยยเยยเยยขแมเยยเยยขแมโอ้ย
ชเนียจ้าชเนียชเนีย
อ๋อโอเค
ต้องชเนียเลย
แล้ว
ต้องชเนีย
กำเมืองกำเมืองกำเมืองอู้กำเมือง
วันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องชนะเจ้า
อันนี้เป็นแม่กุ้งนะเจ้าเป็นแม่ของรัตนากรใหม่คามิเบอร์26นะเจ้า
ค่ะ
แม่กุ้งมาเชียร์ตลอดก่อน
เชียร์ตลอดก็ เชียร์ตลอดเจ้า
แล้วก่อนที่ลูกจะได้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่เชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อน
เชียร์ตั้งแต่ FC เจ้า
อ๋อ อู้กับเมืองเจ้า
อ๋ออู้กับเมือง ป้าดำพูดแต่เขมรเป็นค่ะ <laughs> ยายขแมค่ะยายขแม ป้าตายป้าดำยายขแมสลันสลันป้าตายลุงเนพอ
เอากำเมืองกำเมืองหน่อยกำเมืองหน่อย
กำเมืองค่ะรักป้าต่ายเจ้า
ไม่เจ้าเจ้าเอาเจ้า
รักป้าต่ายเจ้ารักลุงเนเจ้ารักเชียงใหม่เจ้าบุรีรัมย์ค่ะฮักเชียงใหม่ค่ะ
ขอบคุณเจ้า เสื้อตัวนะเจ้า อันนี้เป็นคนบุรีรัมย์แปลงร่างเป็นคนเชียงใหม่นะเจ้าอ้าวคนบุรีรัมย์อ้าวคนเชียงใหม่ช่วยกันอู้อย่างสักอย่างนี้1 2 3
บุรีรัมย์สามแชมป์เจ้า
คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ขอนำท่านเข้าสู่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี เพื่อชมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกครับฤดูกาล 2019 รอบ 16 ทีมสุดท้าย เป็นการพบกันระหว่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดพบกับ JL เชียงใหม่ยูไนเต็ด
เฮ้ยบอลน็อกเอาท์นะเฮ้ย
Knockout tournament.
มีสมาธิตั้งแต่วินาที แรก
Concentrate from first second.
อย่าประมาทใคร
Don't underestimate them.
เล่นเต็มที่เกิน 100% ตั้งสมาธิด้วยกัน
Put your finger by first half.
1 2 3
ครับเกมเริ่มครับทางเชียงใหม่บุกจากซ้ายไปขวานะครับบุรีรัมย์จากขวาไปซ้าย ซ้ายจอห์นสัน ลูกนี้โอ้โหวิ่งเบียดกันไปแล้วล่วงเลยครับ สุดนัดนะครับ ปรากฏหยอดเข้าไปหน้าประตูปาซ้ายได้มงโอ้โหไม่ตรงกรอบ ครับปั่นเข้ามาโค้งเสาแรกแล้วมงลูกนี้โอ้โหยังปัดไม่ได้ยิงสวยอีกทีครับบอลคุกคลิก โอ้โหมาชูก้าไต่ลอดขามาชูก้าเข้าซ้ายโอ้โหจะหลบลูกนี้โดนขวางแล้วเรียกฟาวได้ครับพัฒนากรต้องฟาว มาชูก้าขยับแล้วปั่นโค้งลูกนี้เอาทศพลมาแต่ตบไม่หลุดเลยครับมาชูก้ามีทศพรตีคู่ไปด้วยครับมาชูก้าคืนให้ทศพรทศพรมาตรงนี้ถีบบอลไม่ได้ครับอีฟาน โอสกาย โอสกายไม่รีบครับเปิดออกมา มาถึงยอนเซนข้ามมาครับบราไซ ซ้ายมาบราไซโยกแล้วก็ แหวกกลางโอ้บราไซสี่คนเอาไม่อยู่แล้วบราไซยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับ โอ้โหเรียกฟาวล์ได้ ครับฟรีคิกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บอลซ้ายขยับมาแล้วปั่นเองครับนี่โค้งก็ชนคานครับโอ้โห ไม่ได้ ไม่ฟาวล์สอเรสหลุดนะครับ มาชมเกม โตโยต้าลีกคัพกันต่อนะครับรอบ2ทีมสุดท้ายครับเราเดินทางถึงช่วงต่อเวลาพิเศษครับ โอสกายยอดลูกนี้ขึ้นมาครับโอ้แม่นด้วยโอ้โหตกใส่หลังสุภโชคพอดี ปั๊มบอลปั๊มได้สุภโชคยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับครับสุภโชคได้ สุภโชคข้างในมีศศลักษณ์จับไปได้สุภโชคเปิดยอดเข้ามาแล้วโอ้ชนเสาแล้วเคลียร์ทิ้งมาได้ครับโอ้โหไม่มีโชคเลย มา สลับไปด้วยครับศศลักษณ์โอ้โหทางเชียงใหม่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ โอสกายชิงมาศศลักษณ์มาตรงนี้การละพงไม่ฟาวนะครับ ถึงครับสัญญาณของหลัง ใส่ขยับแล้วก็ยิงยัดเข้าไปแล้วนี่ก็โอ้โหเข้าซอกครับเปิดขึ้นมาพรรษาให้มาโอ้พลิกสวนปาล่าไหลมาปาไซจิ้มมาปาล่าดึงบอลเข้าซ้ายจิ้มมาฝั่งนี้จับไว้ได้แล้วดึงแล้วก็ยิงสุภโชคปัดไว้ได้ครั้งหนึ่งครับโอ้โหสวนอีกทีหนึ่งปาไซตวัดติดบล็อกแล้วซ้ายดึงเข้าขวาแม่จะพลิกหนีไม่ได้ครับโอ้โหผู้สินเล่นต่อสุภโชคคืนมาจักรพันธ์แล้วศศลักษณ์ยิงลูกนี้ข้ามคานเลยครับโอ้ อีลงตุงนางไม่อยากจะโดนจุดโทษเหมือนกันครับ เพราะสถานการณ์เอาครับสุภโชคยิงลูกนี้ข้ามคานอีกครับโอ้โห ปาล่านี่ยังถือว่าสดที่สุดนะครับกระชากขึ้นมา ปาล่าหลบมาได้หนึ่งครับทศพรปาล่าเปิด ปาล่าซ้ายมงตรงพื้นแล้วข้ามคานโอ้โห เข้าในไปแต่ชิงมาให้สุภโชคโอ้โหเป็นฟาวล์ครับ ฟรีคิกแม่ระยะอันตรายครับ ครับศศลักษณ์ ปั่นเข้ามาเสาแรกเลยแล้วบอลตกพื้นเรียบร้อยครับโอ้โห2-1ครับลูกนี้ โอ้โห แม่ลูกนี้เหลือเชื่อครับศศลักษณ์ยิง หลอกยิงเลยครับ โอ้แล้วได้ประตูด้วยโอ้โห
โอ้โห เป็นอะไรที่ดราม่าแบบสุดๆเลยนะครับ <laughs> เพราะว่า แทบจะเป็นประตูชัยไปเลยก็ได้ครับโอ้โหลูกยิงมาในช่วงเวลาแบบนี้นี่แจวเชียงใหม่ไม่เหลือเวลาให้เอาคืนแล้วด้วยครับศศลักษณ์ลักไก่ครับเล่นเสาแรกนะครับปาดเข้ากำแพงแล้วก็มุดลงไปตรงนั้นนี่ ตอนจริงประภาวินไปทันแล้วแต่ว่าพยายามใช้ขาเซฟ ไปโดนเหลี่ยมไม่ดีครับปลิ้นชนเสาเข้าไปเลย โอ้นี่
ครับผู้ตัดสินก็เป่าจบเลยครับเกมนี้ที่สนามสมโภชเชียงใหม่700 ปีนะครับเจลเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป1-2ครับ
แล้วพวกเราจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกคุณจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกเราจะเป็นใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกเราจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกคุณจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกเราจะเป็นใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
มีแข่งที่ไหนกูขี่บิ๊กไบค์ไปกันเป็นร้อยทั้งรถบัสรถทัวร์ตามมาอีกเป็นกองร้อยทีมพวกกูเนี่ยรุ่นใหญ่ไม่ใช่ทีมของเด็กน้อยลองคิดดูให้ดีดีก็ที่มึงเห็นน่ะมันน้อย
2 ปีพวกกูซิลไป6แชมป์ทั่วไทยต่างรู้ดีไม่มีหน้าไหนนั้นมันล้มแชมป์กองหน้าแต่ละคนไม่ไวสัตว์มันยากที่จะหาตัวจริงมาไล่จับ กองเชียร์นั้นยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยลีกจะปีกซ้ายจะปีกขวาจะหาใครมาเทียบอีกว่าพวกกูต้องกาวแต่ทำไมต้องหลบหลีกอะไรก็กลัวอะไรก็กูจะเอายังไงกับพวกกูอีก
สายฟ้าของพวกกูกำลังจะฟาดลงไปที่คอมันรุนแรงหนักหน่วงยิ่งกว่าขวานของเทพทอถ้าพวกที่ใจไม่ถึงขอร้องอย่าเกะกะเพราะที่พวกกูรวมตัวไม่ใช่เพราะเงินแต่เพราะเพื่อชัยชนะ
แล้วพวกเราจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกคุณจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกเราจะเป็นใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกเราจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ด